วันนี้คุณแม่ก็จะมาเดินดูเสื้อผ้านะคะทุกคน เป็นเสื้อผ้าสำหรับออกกำลังกายค่ะ คุณแม่ไม่ได้ออกกำลังกายมาประมาณเกือบปีแล้วค่ะทุกคน ไม่รู้เป็นไร คือความรู้สึกที่อยากออกกำลังกายมันหายไปนะคะ ความรู้สึกตื่นเต้นในการออกกำลังกายมันหายไปค่ะ คุณแม่ก็เลยหยุดไปประมาณเกือบปีค่ะ ประมาณว่าขี้เกียจนั่นแหละค่ะทุกคน <laughs> ไม่มีอะไรมากก็ขี้เกียจนั่นแหละค่ะ ได้ชุดที่ถูกใจแล้วนะคะทุกคนก็กำลังจะไปจ่ายเงินค่ะ แต่ว่าพอผ่านโซนนี้ทีไรนะคะ ต้องหยุดทุกทีค่ะ ใครที่ชอบเทียนหอมเหมือนคุณแม่ก็จะรู้ดีนะคะว่าเวลาเราเจอทีไรเราก็ต้องได้ซื้อกลับบ้านทุกทีเลยค่ะทุกคน สักอันสองอันก็ยังดีค่ะ เทียนหอมจากร้านนี้นะคะ กลิ่นหอมค่ะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่คุณแม่ชอบค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะทุกคน แบบธูปหอมก็มีค่ะ เขาก็จะมีน้ำมันหอมระเหยเป็นขวดเล็กๆอยู่ข้างในใช่ไหมคะ แล้วก็มีธูปให้เราเสียบลงไปข้างในค่ะ วันนี้มีกลิ่นใหม่มาด้วยค่ะทุกคน หอมมากเลยค่ะ เป็นกลิ่นเลมอนกับกลิ่นจัสมินค่ะ จากร้านแรกคุณแม่ก็ได้ เสื้อ2ตัวค่ะ แล้วก็ sport bra 2ตัวค่ะ แล้วก็กางเกงวอร์มค่ะ ร้านนี้เป็นร้านที่2ค่ะ คุณแม่เจอเลกกิ้งที่ถูกใจมากๆเลยค่ะ เป็นเลกกิ้งที่มีผ้านุ่มๆบุอยู่ข้างในนะคะ คือถ้าเป็นเลกกิ้งทั่วไปนะคะ ที่ไม่มีผ้าบุอยู่ข้างใน เวลาเราใส่ไปออกกำลังกายข้างนอกนะคะ เวลาลมแรงเงี้ยค่ะ มันหนาวมากค่ะทุกคน และตอนนี้คุณแม่ก็หมดข้ออ้างที่จะบอกว่าอ้อยหนาวฉันไม่อยากออกกำลังกายแล้วค่ะทุกคน เพราะว่ามีกางเกงที่มันนุ่มแล้วก็ หนา เวลาคุณแม่ไปเดินออกกำลังกายข้างนอกบ้านนะคะ ก็ จะไม่ค่อยหนาวแล้วค่ะ ข้อดีของการออกมาซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆนะคะ ทุกคนก็คือจะได้ไม่มีข้ออ้างค่ะทุกคนว่าฉันหนาวฉันไม่อยากออกไป ฉันไม่มีเสื้อผ้า แล้วก็จะได้ตอกย้ำตัวเองด้วยค่ะว่าซื้อหมดไปหลายพันบาท นี่แหละค่ะคือเหตุผลที่คุณแม่มาซื้อชุดออกกำลังกายใหม่นะคะ อย่างที่คุณแม่บอกนะคะว่าคุณแม่ก็ไม่ได้ออกกำลังกายมาเกือบ ปีแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าเราก็ พยายามหาข้ออ้างให้ความขี้เกียจของตัวเองนะคะ คุณแม่ก็ออกกำลังกายอยู่บ้านนี่แหละค่ะทุกคน เดินบ้างวิ่งบ้าง กระโดดเชือกบ้าง หรือก็ดูตาม YouTube ที่เขาสอนออกกำลังกายนะคะ คุณแม่ไม่ได้ไปจิมหรือมีคนสอนอะไรเลยนะคะ ช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะคะ ทุกคนคุณแม่ก็ไม่ได้เข้าสวนทำสวนนะคะ ก็เลยเป็นเวลาที่ดีค่ะที่คุณแม่จะได้เริ่มออกกำลังกายค่ะ Say hi. สวัสดีค่ะแล้ว <laughs> สอนนกพูดไทยก่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะเอ้า สวัสดีครับก่อน <laughs> สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะทำแกงป่าหมูสับกันนะคะ โอเค อย่างแรกเลย เธอต้องใส่ยูนิฟอร์มก่อนค่ะคุณพ่อ
โอเคครับ
นี่คือเครื่องแบบของเธอ
โอเค
คนอื่นมีเป็นทหารก็ใส่เครื่องแบบของทหารใช่ไหมตำรวจใช่ไหมแต่เธอมีเครื่องแบบของเธอ
ใช่สิ ผมคิดว่านับกลัว
โอเคเราขยับใช่ไหม
กลัวพอม
เราขยับ
กลัวชุดทำงาน
ชื่อสวยไง โอเคค่ะคุณพ่อ
ครับ
เราจะเปิดแก๊สค่ะคุณพ่อ
เบอร์อยู่ครับ
เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ
ทั้งหมดไหม
ไม่ค่ะนิดหน่อย
นิดหน่อย
quarter
เธอบอกมาลายฟังเมื่อกี้เธอบอก
พอค่ะพอพอ
เทนิดหน่อยแต่ว่าผมบอกทั้งหมดไหมมาลายฟังใช่ไหม
I'm sorry. I'm sorry.
Hi guys เป็นไงบ้างคะ
Hey.
Hey guys.
เป็นไงบ้างพี่ สนุกไหม อะไรเกิดอะไรขึ้น สนุกไหมพี่คานิวัล
Yeah.
เดี๋ยวเป็นไงบ้างครับทำงานวันนี้
ดีไม่เป็นไงบ้าง
โอเคครับ
I didn't think it would, but I tried like 10 times.
ยุ่งไหมพี่จอนวันนี้
อ่านิดหน่อย
Phone stuff.
นิดหน่อย
Yeah,
ยุ่งเหรอ
นิดหน่อย
นิดหน่อย <laughs> แล้วทำอาหารให้กินครับ
Yippee.
ไม่ไปจิมเหรอวันนี้
I am just later.
กินข้าวเสร็จก่อนเนาะ
Yeah.
ใส่เครื่องแกงลงไปค่ะคุณพ่อ
ทั้งหมดไหม
ใช่ค่ะ อุ้ยเบาๆไม่โยนซะกระเด็นเลย
กระเด็นด้วย
เดี๋ยวให้น้ำ เดือดนิดหน่อยเราก็จะใส่หมูสับลงไปค่ะ
ครับ นะ
คล่องแคล่ว
คล่องแคล่ว
มืออาชีพมากค่ะคล่องแคล่ว
อือฮึ ต้องคนดีๆให้พริกแกงให้ละลายใช่ไหม
ใส่หมูสับลงไปค่ะ ช้าๆตักทีละทีละนี้เพราะว่ามันจะกระเด็น
ทำ ชิ้นเล็กๆเพราะว่ามันถ้ามันกระเด็นมันอันตรายมาก ใช่ไหม
ขอบคุณที่บอกค่ะเชฟ
ใช่สิโชคที่ผมอยู่ที่นี่ ถ้าผมมาอยู่ที่นี่เธอน่าจะทำอะไรอันตรายเพราะว่าเธอมารุ่งกับทำอาหาร ใช่ไหม
จริงเหรอ
<laughs> ไม่จริง ตัวนี้คุณแม่ดับพริก เพราะอะไรผมไม่รู้
ใส่ในแกงไง
ใส่ในแกง
แต่พริกนี้มันไม่เผ็ดหรอกค่ะแค่ใส่ให้มันดูสีสันสวยงาม
โอเค
พริกนี้มันไม่เผ็ดค่ะ ให้หมูมันสุก มะเขือเรานะคะ ทุกคนคุณแม่ ที่มันดำแบบนี้นะคะ ทุกคนดูมันดำมันคุณแม่แช่น้ำมันไม่ได้ดำเพราะว่าไม่ได้แช่น้ำเกลือนะคะ คุณแม่แช่น้ำเกลือแล้วค่ะ แต่ว่า ซื้อมาใช่ไหมคะมันน่าจะอยู่ในร้านนานแล้วค่ะซื้อมาจากร้านจีนนะคะ ตอนคุณแม่หั่นมันก็ดำแล้วค่ะ ทุกคนไม่ใช่เพิ่งดำตอนนี้นะคะ ตอนคุณแม่ผ่ามันดำแล้วค่ะ ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรนะดำนิดหน่อย โอ้คุณพ่อมันดูดีแล้วค่ะโอเคค่ะเติม
ผมไม่รู้อาหาร
เธอค่ะ
ต้องเคี่ยว
<laughs> มันอร่อยทั้งสองอย่างอะค่ะ มันดูอร่อยทั้งสองอย่างเลยค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ โอเค เราจะเติมน้ำลงไปค่ะ มะเขือมันดำนิดหน่อย โอเคคนค่ะคุณพ่อ
ครับผม
แล้วเราก็จะใส่มะเขือพวงลงไปด้วยนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นของที่เธอชอบ <laughs> เป็นผักที่เธอชอบมากพ่อ
มันดีมากสำหรับอะไรนะจะเรียกว่าอะไร
หนังสติ๊ก
นันสติ๊ก แค่นั้น <laughs> เห็นไหมยิงนกได้กิน
แล้วก็เธอก็ไม่ต้องกินไงคะ คุณก็กินแค่น้ำมันกับ เนื้อหมูไงคะ กินน้ำมันกับซุป
มันขมอ่ะ
กิน ก็ไม่ต้องกินไง เออ
แต่ว่ามันยังกับตับนะ
โอเคคุณพ่อลองใส่กะปิก่อนค่ะ
กะปิ
กะปิ แค่1ช้อนชาพอ แล้วค่อยคนให้มัน คนด้วยค่ะ ให้มันละลายค่ะ
อืม
มันจะเป็น <laughs> เป็นก้อนๆอยู่ เดี๋ยวเราจะใส่ <laughs> แล้วเราก็ใส่กระชายค่ะ กระชาย เดี๋ยวพริกไทยเราใส่ทีหลัง กระชาย กระชายลงไป ใส่ใบมะกรูดค่ะ
ไม่ใช่เป็นเหมือนคาวาลานะ
ทำไม
ว่าไม่กินใบไม้เยอะขนาดนี้ แต่ว่ามันแปลกมัน มีคาวาลาแค่กินใบไม้ของใบยูคาลิปตัสใช่ไหมมันแค่ทางชีวิตของเขาแต่ว่ามีชีวิตมันดีมัน
ค่ะ แค่นั้น
แต่ว่าให้มันเหนื่อยตลอดเวลามันนอน
เมาให้มันเมาอะ
จริงๆมันเมาอะแต่ว่ามัน มองมีแพนด้านะมันกิน
แต่ว่า
ไม้ไผ่ได้ยังไง
<laughs> แต่เขาบอกว่าโคอาลามันเป็นสปีชีส์เดียวกันกับจิงโจ้ใช่ไหม
อืม
แต่ว่ามันแค่อยู่บนต้นไม้ จริงๆแล้วมันเป็นสปีชีส์อันเดียวกันกับ
โอ้
จิงโจ้ค่ะ
อืม แล้วมีนิ้วอันนี้มันอะไรนะ
นิ้วโป้งเหรอ
นิ้วปองสอง ใช่ไหมมัน
อืม โอ้ทุกคนมัน กำลังได้ที่พ่อ เราจะใส่เครื่องปรุงค่ะ ใส่ คนอร์ ลงไป ช้อน คนคนคนต้องชิมก่อนว่ามันเค็มหรือยังเพราะว่าพริกแกงไม่แน่ใจว่าพริกแกงสำเร็จรูปมันเค็มไหม
อืม
ถ้ามันเค็มเพราะเราใส่กะปิลงไปด้วยใช่ไหมถ้ามันยังไม่เค็มเราก็ใส่น้ำปลาเพิ่ม คิดว่าเราต้องใส่ น้ำตาล มะพร้าวตัดนิดนึงตัดลงไป ไม่อยากให้มัน นี่ค่ะ ต้องใส่แก๊สไปหมดค่ะทุกคนไม่เดือดเลย
อื
<laughs> มันเดือดแต่ว่ามันร้อนแต่ว่ามันไม่เดือดขนาดนั้นเนาะ
ม อืม
ต้องชิมนิดนึงเธอไม่ช้อนไม่พ่อเธอชิมสิฉันจะชิมนิดนึง ว่ามัน รสชาติเป็นยังไงเพราะว่าถ้ามันเค็มแล้วเราก็จะได้ไม่ต้องใส่น้ำปลาอีกเนาะ
อืม
ถ้ามันเค็มแล้วเราก็เติมน้ำได้ มันเผ็ดหรือเปล่าบอกด้วยนะเพราะว่าแกงป่ามันต้องเผ็ดนะ อร่อยไหมไม่เค็ม
มันเผ็ด
ก็มันเป็นแกงป่าไงคะ พริกแกง อร่อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวใส่น้ำปลานิดนึง แซ่บมากค่ะอร่อยมากเลยคุณพ่อเราจะใส่พริก ไทยลงไปค่ะ พริกไทย เราปิดฝา ไว้ก่อนให้มันเดือดนิดหนึ่ง จริงๆมันสุกแล้วแหละเพราะมันเป็นหมูสับหมูสับมันสุกง่าย อุ้ยมันเดือด มันสุกแล้วคุณพ่อทุกอย่างมันสุกแล้วค่ะเราจะ
Yay.
ใส่ใบกระเพราลงไปค่ะ นี่ค่ะ ใส่ใบกระเพราลงไป
I am.
อู้
Can I just
Friend.
เฟรน
poo here?
Hey, babes.
เราจะทำหมูหวานนะคะ แบบง่ายๆ แบบง่ายๆ สไตล์คน เมืองนอกนะคะ สไตล์คนต่างแดนค่ะทุกคน ต้อง มีอะไรก็ทำแบบนั้นอู้
<laughs> ระวังตัวบนหัว
<laughs> Imagine it lands into the pot.
<laughs> ไม่กลัวหมา You got good craft.
And it's back.
ว้าว
Fly, little baby.
ไป วิ่งแข่งชนะไหมพี่วันนี้
No.
ได้ที่เท่าไหร่
<laughs>
ได้ที่เท่าไหร่
Second.
โอ้เก่งจังเลยก็เก่งนะได้ที่สองน่ะ
Yay, Ellie.
วันนี้พี่มีแข่ง
Now my legs hurt.
กีฬาสีค่ะที่โรงเรียน
I also did long jump, shot put, and discus.
โอ้
เก่งจัง
เก่งจุงเล ย
Because I got bored.
โอเค
So when we went back, we took the Ku-ring-gai way.
อู้ มันจะ ไล่
Mom, because I think your hair's a monster.
อ๋อแอลลี่ แกล้งแม่ใช่ไหม ก็ว่าอยู่ ก็ว่าอยู่ทำไมมันอยากอยู่บนหัวแม่
<laughs>
อ๋อ แกล้ง เราก็ย้ายมาข้างในบ้านนะคะทุกคนเพราะว่าอะไรคุณพ่อ
แก๊สหมด
<laughs> เราจะใส่เครื่องปรุงรสเข้าไปคุณพ่อ เธออยากคนไหมคะ
ครับผม
เครื่องปรุงรส แม่ก็จะใส่น้ำตาล มะพร้าวลงไปนิดหน่อย อันนี้จานนี้มันจะ หวานหน่อยคุณพ่อเธอน่าจะชอบค่ะเป็นหมูหวานก็ใส่ซีอิ๊วดำค่ะ
Yay.
คุณพ่อน่าจะชอบค่ะเพราะว่ามันหวาน
อืม
แล้ว
ชอบมาก
ก็ <laughs> ซีอิ๊วขาวค่ะ เราใส่แล้วก็เราจะชิม
ซีอิ๊วขาว
ใช่อันนี้ซีอิ๊วขาว
กับซีอิ๊วดำ
ใช่อันนี้ซีอิ๊วดำ
ไม่ทะเลาะกันเนาะ
ไม่ทะเลาะเขารักกัน
<laughs> ดี
อันนี้เป็นน้ำมัน ซอสน้ำมันอะไรพ่อ
หอย
ใส่น้ำมันหอยลงไป เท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 
เย้ Yoink.
อุ้ยร้อน ระวัง ร้อนไหมล่ะ
อืม อร่อยมาก
ร้อนใช่ไหมจ๊ะ มันรสชาติเป็นยังไงต้องชิมค่ะเพราะว่าจะได้รู้ว่ามัน
ต้องเชื่อผมมันบอกว่าอร่อย
ฉันเชื่อเธอ
อืม ใช่ไหม
อืม อร่อยมากค่ะ
อืม Yay.
น้ำก็แห้งเกือบหมดแล้วนะคะเราจะจัดเสิร์ฟค่ะ
Yoink. ลงมาได้
ชิม
ชิมทั้งหมด
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
ดี
แกงป่าของเราค่ะ แกงป่าหมูสับ อาหารเย็นของเราก็เสร็จแล้วนะคะ แกงป่าหมูสับค่ะ กับหมูหวานนะคะ เปิดฮีเตอร์แล้วน่าจะร้อนเดี๋ยวนี้
ปุ๊บ
เปิดไฟให้มิสเตอร์คาโดไหมพี่จอน
ไม่มันผมเอาออกแล้ว
อ๋อโอเค
จะใส่เครื่องร้อน
อ๋อ
<laughs> เพราะอากาศหนาว
ใส่ฮีเตอร์ให้เขาเหรอ
อืม
โอเคคุณไทเลอร์อาจารย์มาครับแม่ตักข้าวให้
ก็มันเย็นแล้วมัน ไม่ต้องมาเย็นมาก
Yeah, that's good. Yeah, that.
ไม่เธอต้องกินเยอะๆคุณไทเลอร์
มันไม่ไฟไหม
Yeah.
ครับมันทำงาน
กินข้าวเยอะครับจะได้อ้วน
You How come they need a heater?
Finish it.
When it's if I don't put it in there, it's frozen.
อยาก ให้เธออ้วน
It's like ice.
Don't they hibernate?
Yeah. And then they just go to sleep pretty much. But then I want them to do their thing, so I get them more lively by heating them up.
So does that mean they don't hibernate?
Well, no, they shouldn't have to. But then they get really cold and slow, like the fish down the back.
Yeah.
But I thought, oh no, if they can have some heat, why not?
ๆอืม
It'd be uncomfortable being that cold. I'd hate to be that cold.
Same, it's really cold right now.
Yeah. At least they can sleep through it. I still find it weird that bears and that can hibernate for like months and months and months.
Yeah, like
How do they sleep like that? You know, it's just like, oh, I'm gonna sleep for 2 months. It's like, what? How? I guess their bodies just do it.
ตักน้ำมันด้วยพี่จอนมันจะได้มีรสชาติครับอาจารย์เธอมาใกล้ๆอ่ะ ครับ ตักน้ำกัน
I'm gonna go get a drink.
มันเผ็ดนิดหน่อย แต่พวกเธอกินได้ จอนจะมีอะไร
ผมไม่เอาผัก
เย้ยต้องกินผักสิ
Me neither.
ผมไม่
เอา
ค่อยชอบอันนี้
มะเขือเทศเอ้าไม่ใช่สิมะเขือเหรอเธอไม่ชอบกินมะเขือเหรอ
Yeah, this one.
มัน อร่อยลองชิมดู
I just ผมลองชิมแล้ว
ลองชิมแล้วใช่ไหม แต่ไม่ชอบใช่ไหมมะเขืออ้าวนี่แม่ตักให้อ่ะ
ไม่ผมแค่อยาก
Mum, do you eat the leaves?
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องกินค่ะใส่ไว้บน ใส่เลย ใบมะกรูดไม่ต้องกินมันค่ะมันใส่ไว้ให้มันมีกลิ่นเฉยๆครับให้มันกลิ่นหอม เป็นเหมือนสมุนไพรครับ
อืมอร่อยครับ
ขอบคุณครับ พี่ลองได้ยังคะ
Yummy.
เป็นยังไงบ้างคุณทาระ
It's been good.
What's the bottom of this?
น้ำซอสมันค่ะมี ซีอิ๊วดำ เป็นซอสที่แม่
That sauce is mine.
It's okay, you can have it.
Damn right.
มีพริกไทยด้วยชอบกินโดนพริกไทยมันเผ็ด นะชอบ เด็กๆไม่กินผักกลัวขม
<laughs>
จะเอาจานมาแม่ใส่นี่ ไม่ต้องกินอ่ะถ้าเจอผักก็ไม่ต้องกินถ้าไม่อยากกินครับ แต่แม่ชอบผัก
ขอบคุณ
เยอะ
Oh, yours.
ๆเย้ผักสำหรับแม่เนื้อสำหรับลูกกับพ่อ
Yeah.
Yay.
Mm.
เธอยุ่งไหมพี่จอนวันนี้
นิดหน่อย
เธอตื่น เธอไปทำงานก่อนแม่ตื่น <laughs> ไม่เคยเจอ ไม่เจอลูก เพราะว่าพี่จอนเปลี่ยนเวลาทำงานใหม่ แม่ตื่น7 โมงพี่จอนออกจากบ้าน6 โมงครึ่ง แต่มันดีใช่ไหมเพราะว่ามันเลิกงานเร็วใช่ไหมจะทำงานเร็วแต่เลิกงานเร็วมันดีใช่ไหมแบบนั้น
นิดหน่อย Sometimes it's like a bit busier, so I have to work overtime. It's fine.
โอเค
As long as they're paying you.
Yeah.
There's money this one.
อันนี้ position นี้มันยุ่งกว่าเหรอ
นิดหน่อย
Five years off.
แต่ว่าทำให้เวลาไปเร็วขึ้นไหม เวลามันผ่านไปเร็วกว่าไหมหรือว่ามัน
อ๋อมันธรรมดาเหมือนกัน
พี่วิ่งได้ที่สองใช่ไหมพี่ เก่งจัง กระโดดไกลอ่ะกระโดดไกลเธอได้ที่เท่าไหร่
No, I can't jump anymore. I fell onto my face.
อ๋อ
Poor me.
ทำอะไรวันนี้เธอแล้ว เธอมีกิจเธอมีสปอร์ตใช่ไหมวันนี้
Yeah.
เล่นกีฬาอะไรครับ
Just ping pong.
ว้าว ต้องถามจอห์นนี่จอห์นนี่เคยเล่นปิงปองเหมือนกัน
ผมไม่เคยชนะเลย
เราไม่เคยชนะ
Yeah, neither have I.
ไม่เคยชนะคนจีน คนจีนเก่งมากปิงปองเขา
<laughs> Ping pong.
ต้องเขาเกิดเขามี
ภาษาไทยเรียกปิงปองค่ะ
No, I'm just saying it's cute.
ที่ดี ในมือ
อืม
ใช่ไหมต้องเขาเกิดมา
พี่จอนบอกแม่ใช่ไหมว่าเขาให้ถือเหมือนถือตะเกียบใช่ไหมเหมือน chopstick ใช่ไหมมันจะเร็วกว่า
Yeah, not sure. ไม่เหมือนแบบนี้นิดหน่อย
That's how you do it, don't you? Because it's China told you how.
อืมฮ่องกงเป็นไชน่าไหม
ฮ่องกงเป็น mainland อ้าวไม่ใช่ mainland เออเป็นเกาะฮ่องกง
China. No.
ภาษาเดียวกันใช่ไหมแมนดารินหรือ
ใช่ ใช่แมนดารินแต่ว่าเขา
ผมชอบกินแมนดาริน
<laughs> แมนดารินส้ม เล่นปิงปองที่ไหนคะแล้ว ที่โรงเรียนหรือว่าที่โรงเรียนอื่นครับ
At our school.
ข้าวไหม
เอาข้าวอีกเด็ก
No thanks.
โคจานน้ำหน่อยครับ
ๆได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
น่ารักอ่ะทุกคนดู ต้องมี merch ตรงนี้ ต้องมี merch ให้พอ
Yeah.
AusThai Life.
No.
พี่พี่ ใช่ไหมครับ
No thanks.
เอาไปให้หมา หมามาแล้ว
Scavenger.
Bro thought she was gonna get food.